เพชรพารวยสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู่คนครับผม เห็นมาตามแนวทางลาวพัฒนาปู่โคราช วันศุกร์ ที่สองมิถุนายนสองห้าหกหก งวดแรกของต้นเดือนมิถุนา ลาวพัฒนาปู่โคราช เลขบนนั้นออกกันเก้าสองสอง ก็ออกสองสอง เลขล่างก็ออกเจ็ดเก้า บนปูก็ให้วิ่งรูดสองกับเข่าสองเลขออกสองสอง แต่จับคู่ว่าเข่า คันเลขบ่ออกสองสองนี่คิดว่าของปูนี่แตกเนาะพี่น้อง ปูจับคู่ให้ก็ ตัวเน้นก็สองสี่สองห้าสองหก เลขมันออกสองสอง บนวิ่งรูดสองเข่าสองล่างวิ่งรูดเจ็ดเข่าเจ็ดแต่จับคู่ว่าเข่าเลขล่างมันออกเจ็ดเก้า แต่เลขวิ่งของปู วิ่งรูดเข่าเจ็ด เลขวิ่งรูดเข่าทั้งบนทั้งล่างแต่จับคู่ว่าเข่า ทำไมพี่น้องแก่เมื่อไม่วันศุกร์ที่สองเนี่ย รับโชคจากรัฐบาลไทยมาเอา โชคลาวพัฒนากันต่อ ขาแป๊บหนึ่งได้อพี่น้อง เลขปูส่งมาให้คือยังทุกงวดนะพี่น้องมันตัวน้อย มันตัวน้อยแอดก็จะได้ลอกได้เขียนเอาคือเก่า นี่แหละปูเขียนมาควรเขียนมาให้มันตัวน้อย เดี๋ยวแอดก็จะให้เบิ่งท้ายคลิป ลายมือของปูมันตัวน้อย แอดเขียนตัวใหญ่ๆให้ รุ่นปนอิ่มพุ่นละ สอง ลาวพัฒนา ปู่ ปู่โคราช บน บนวิ่งรูด หนึ่ง บนวิ่งรูดหนึ่ง จับคู่บน สามหนึ่ง สามศูนย์ สามสอง สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่สอง ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าสอง บนวิ่งรูดหนึ่งเน้นก็เน้นติดหนึ่ง ล่างวิ่งรูด ล่างวิ่งรูดห้า ล่างวิ่งรูดห้า จับคู่ล่าง ห้าสี่ เขียนผิดเนาะพี่น้อง เขียนผิดเขียนผิดแต่ปูก็ให้กลับตัวคือเก่าเนาะพี่น้อง บ่แม่นหาสี่ สี่ห้า แต่ก็กลับตัวนำคือเก่าแหละพี่น้อง แต่ก็ต้องเขียนตามปู สี่ห้า ห้าห้า หกห้า สี่หก ห้าหก หกหก สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หกเจ็ด เก้าคู่เก้าหาง ล่างวิ่งลูดห้าเน้นก็เน้นติดห้า สี่ห้า ห้าห้า หกห้า หกห้าห้าหก เน้นติดหาก็ยังไม่หาห้าเจ็ด เอาพี่น้องแอดจิตทวนอีกรอบด้วยครับเด้อแอดจิตทวนอีกรอบ ตัวใหญ่ก็ชัดเจนอยู่เนาะพี่น้อง เพราะว่าปูทรงมาให้มันก็บ่ได้ตัวใหญ่มันก็ตัวน้อยๆ มันซุ่มก็อาจสิบ่เบิ่งบ่ชัดเนาะพี่น้องนี่ บน วิ่งหนึ่งล่างวิ่งห้านี่เนาะพี่น้องเนาะแอดก็ไม่ได้ลอกมา เขียนตัวใหญ่แล้ว เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ แนวทางลาวพัฒนาปูโคราชวันศุกร์ที่สองมิถุนายนสองห้าหกหก บนวิ่งหนึ่ง บนวิ่งลูดหนึ่ง จับคู่ก็มีสามหนึ่งสามศูนย์สามสอง สี่หนึ่งสี่ศูนย์สี่สอง ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าสองปูเน้นให้ติดหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งอันนี้คือบน ล่างวิ่งลูดห้า จับคู่ก็มีสี่ห้าห้าห้า หกห้า สี่หกห้าหกหกหก สี่เจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดปูให้เน้นติดหาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ครับผมกราบขอบพระคุณปูโคราชหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักกะจัดขัดกระพานตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง สองทุ่มครึ่งของวันศุกร์ที่สองมิถุนายนสองห้าหกหก ขอให้สุขๆมันๆเรื่อยๆแห้งสุขผู้สุขคน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดกดไลค์กดแชร์ให้ขอให้อยู่ดีมีสุข ตลอดปีตลอดไปขอให้รวยๆแห้งๆอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน คลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม